ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย
งั้นเริ่มเลย้นะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
คิวบินาย
ชื่อเล่นล่ะ
คิวคิว
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
จิ้งจอกเก้าหางสุดเท่
วันเกิดล่ะ
9 กุมภา
อายุล่ะ
ไม่รู้ครับ
เพศของคุณล่ะ
เพศชาย
สูงเท่าไหร่เหรอ อยู่ที่ไหนเหรอ
178 ในใจเธอ
จุดเด่นล่ะคะ
ขี้หยอดมั้ง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
เอาแล้วครับสวัสดีผู้ชมนะฮะ
และที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีนะ
ตอนจากลาล่ะคะ
บายบี
โอชิมาร์กล่ะ
อันนี้
#live ล่ะ
ไม่มีอ่ะ
Fanart ล่ะ
Kyubiart
Fandom ล่ะคะ
Cutie
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีน้ำเงิน
ของที่ชอบล่ะ
ของกิน
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
น่าจะกินมั้งครับ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
วันนี้ขอจองนะอยากได้
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ปลาดิบ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
แฟนต้างุ่น
ชอบมังงะแนวไหน
โชเนน
แนวอนิเมะล่ะ
บูบูมันมันอ่ะ
เกมสุดรัก
CSGO
เพลงที่ชอบล่ะ
พิงนนทนนท์
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ความสูง
นับถือใครอยู่
VBTS
ความฝันของเธอล่ะ
อยากลอยล้นฟ้า
ในตอนท้ายนี้ช่วยเพื่ออะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับถึงแม้คลิปนี้จะจบแล้วแต่ว่าสำหรับเราทั้งสองมันเพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละแล้วมาเจอกันอีกนะครับคนเก่งบ๊ายบาย